สงครามเย็น สงครามเย็นเกิดจากความขัดแย้งของสองอุดมการณ์ นั่นคืออุดมการณ์เสรีนิยมที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต หลังจบสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อนาซีล่มสลาย ประเทศต่างๆที่ถูกเยอรมันยึดก็ได้รับเอกราชคืน ฝั่งอเมริกาสนับสนุนให้ประเทศต่างๆเป็นเสรีนิยม และฝั่งโซเวียตก็สนับสนุนให้ประเทศต่างๆเป็นคอมมิวนิสต์เช่นกัน อเมริกาได้ให้เงินสนับสนุนกับประเทศต่างๆที่เป็นเสรีนิยม ราวๆ 13,000 ล้านดอลลาร์ ฝ่ายโซเวียตก็ให้เงินสนับสนุนกับประเทศคอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่ไม่มากเท่าฝ่ายเสรีนิยม ทำให้ประชาชนในฝั่งคอมมิวนิสต์อพยพไปยังฝั่งเสรีนิยม เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนฝั่งโซเวียตหนีไป จึงตัดเส้นทางคมนาคมแล้วจึงสร้างกำแพงเบอร์ลินปิดกั้น ฝั่งเสรีนิยมจึงส่งเครื่องบินลำเลียงอาหารไปให้ประเทศที่เป็นเสรีนิยม
ฝั่งเสรีนิยมได้ก่อตั้งพันธมิตรทางการทหาร หรือเรียกว่านาโต้ และฝ่ายคอมมิวนิสต์จึงสร้างสนธิสัญญาวอร์ซอ ซึ่งเกี่ยวกับทางการทหาร หลังจากจักรวรรดิญี่ปุ่นล่มสลาย เกาหลีได้มีเอกราช จึงแบ่งเป็นสองฝั่งคือ เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ หลังจากนั้นได้ไม่นาน เกาหลีเหนือได้ทำการบุกรุกเกาหลีใต้ ทาง UN ได้ทำการส่งทหารเข้ามาช่วยเกาหลีใต้ จึงทำให้เกาหลีเหนือเสียพื้นที่ไป แต่จีนก็เข้ามาสนับสนุนเนื่องจากจีนและเกาหลีเหนือนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ สงครามเกาหลีจึงได้จบลง ฝั่งอเมริกาได้ตั้งฐานทัพนิวเคลียร์ในตุรกีและอิตาลีฝั่งโซเวียตจึงตั้งนิวเคลียร์ที่คิวบา ฝั่งอเมริกาจึงทำการปิดน่านน้ำบริเวณนั้น ซึ่งเป็นสถานที่ตรึงเครียดที่สุดในสงครามเย็น เนื่องจากนิวเคลียร์ของทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้เป้าหมายเป็นอย่างมาก แต่ภายหลังก็ได้มีการเจรจาเพื่อลดความตึงเครียดนี้ลง
ต่อมาก็เกิดสงครามตัวแทนขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น สงครามเวียดนาม สงครามโซเวียต-อัฟกานิสถาน และอื่นๆ ในสงครามเย็นมีการส่งสายลับเข้าไปแทรกซึมในฝ่ายศัตรูเป็นจำนวนมาก โซเวียตได้มีการส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นไปโคจรรอบโลก และได้ส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปด้วยเช่นกัน ทางสหรัฐอเมริกาได้มีการส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปบนดวงจันทร์ จึงทำให้เกิดการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยี ทั้งสองฝ่ายได้มีการพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ให้มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างมากขึ้น ต่อมาสหภาพโซเวียตได้เปิดประเทศให้กว้างขวางขึ้น ทำให้ประชาชนมีอิสระในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น ต่อมาจึงมีการทำลายกำแพงเบอร์ลิน และรวมเยอรมันเป็นหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้สหภาพโซเวียตล่มสลาย จึงทำให้สงครามเย็นจบลง
จากเหตุการณ์สงครามเย็นมีผลกระทบต่อปัจจุบันเป็นอย่างมาก ซึ่งแบ่งออกได้เป็นหลายด้านดังนี้ 1. ด้านการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ 2. ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านสังคมและวัฒนธรรม และ 4. ด้านทางการทหาร และจากเหตุการณ์นี้ได้แนวทางในการดำเนินชีวิต คือ การส่งเสริมความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่าง เนื่องจากในปัจจุบันโลกของเราได้พัฒนาไปไกลแล้ว มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย ให้เราควรยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น และความเห็นต่างของผู้อื่น